ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ กับผมนะครับ คิมพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับ ผมก็ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับ ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับ ให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ ครับผมวันนี้นะครับ ผมก็จะพามาชมนะครับ แนวทางหวยลาวพัฒนานะครับ ในงวดวันที่ 10 พฤษภาคมนะครับพ.ศ. 2564 นะครับสำหรับงวดที่แล้วนะครับ ก็ให้เด่นนะครับ 7 นะครับ ก็เข้า 2772 นะครับ เลขล่างของลาวนะครับ สำหรับบางเว็บนะครับ บางเว็บก็เอา 2002 นะครับ ครับผมสำหรับงวดนี้นะครับ ผมก็ได้ตัวเลขมาแล้วนะครับ สำหรับแนวทางนะครับหวยลาวพัฒนานะครับ ก็มาดูเลขที่ได้มานะครับ ชุดเจาะ 2 ตัวนะครับ เน้นรูด 1 กับ 0 นะครับ เด่น 1 นะครับ ก็จะมี 31 นะครับ 11 นะครับ 21 นะครับ 01 นะครับ เด่น 0 ก็จะมี 07 นะครับ 10 นะครับ 90 นะครับ 50 นะครับ ชุด 3 ตัวนะครับ ก็จะมี 131 นะครับ 011 นะครับ 211 นะครับ ครับผมก็จะทวนให้ฟังอีกรอบนะครับ แนวทางหวยลาวพัฒนานะครับ สูตรเจาะ 2 ตัวนะครับ เลขเด่น 1 กับ 0 นะครับ รูดนะครับ ในงวดวันที่ 10 พฤษภาคมนะครับ พ.ศ. 2564 นะครับ เลขเด่น 1 ก็จะมี 31 นะครับ 11 นะครับ 21 นะครับ 01 นะครับ เด่น 0 ก็จะมี 07 นะครับ 10 นะครับ 90 นะครับ 05 นะครับ ชุด 3 ตัวก็จะมี 131 นะครับ 011 นะครับ 121 นะครับสำหรับตัวเลขชุด 3 ตัวนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็มานำเสนอเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับ สูตรเจาะชุด 2 ตัวนะครับ เลขเด่นนะครับ ในงวดวันที่ 10 พฤษภาคมนะครับ พ.ศ. 2564 นะครับ ครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ FC พี่น้องนะครับ ที่เข้ามากด Subscribe นะครับ กดไลค์กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้แอดมินนะครับ คิมพารวยนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ขอให้พี่น้องทุกท่านนะครับ มีความโชคดีนะครับ มีความสุขทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ